สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 34 ของใจดูดทรัพย์ ผมเชื่อว่า EP นี้เป็น EP ที่จะแคร็กทุกคนได้และทำให้จิตเนี่ยเข้าสู่ใจดูดทรัพย์ที่แท้จริง เพราะคนส่วนใหญ่ที่เข้าสู่ใจดูดทรัพย์ไม่ได้ เนื่องจากมีความเชื่อบางอย่างที่ตกทอดมาจากรุ่นพ่อแม่ ตกทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษทำให้ใจคุณไม่สามารถเข้าสู่ stage ของใจดูดทรัพย์ได้ อย่างแท้จริงครับ ดังนั้นใน EP นี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการที่คุณจะล้างความเชื่อเดิมที่ติดมาจากพ่อแม่ แล้วคนบอกว่า ต้องประหยัดนะ เงินหายากนะ คนรวยไม่ดีคนดีไม่รวยนะ ไม่ขอรวยขอเป็นแค่คนมีความสุขก็พอคำพูดเหล่านี้ เป็นคำพูดที่ยิ่งคุณฟังมากๆฟังมากๆฟังมากฟังมากจะทำให้คุณเข้าสู่ stage ของใจผลักทรัพย์ ไม่ใช่ใจดูดทรัพย์ซึ่งจริงๆก็มันก็ ผมไม่อยากบอกว่าใครผิดใครถูกนะครับ แต่ผมบอกว่าถ้าคุณยังมีความเชื่อนี้อยู่เนี่ย คุณไม่สามารถเข้าสู่ stage ของใจดูดทรัพย์ได้ ดังนั้นใน EP นี้ผมจะช่วยคุณล้างความเชื่อนี้ทิ้ง แล้วทำให้จิตคุณเข้าสู่ใจดูดทรัพย์ได้ อย่างถาวรครับ ถ้าพร้อมแล้วพบกับ EP ที่ 34 ได้เลยครับ ความเชื่อเรื่องเงินบางอย่างเนี่ยมันเป็นการฝังจากรุ่นสู่รุ่นนะ คือหลายคนเนี่ย หลายความเชื่อนะฮะที่มันมาเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาจากเราหรอกมันมาจากใครมาจากปู่ย่าตายายปู่ฝังตั้งแต่เด็กต้องทำงานหนักถึงจะได้เงินคนรวยมักจะเอาเปรียบคนจนนะ เงินไม่ใช่ทุกอย่างนะคำเหล่านี้อาจจะเป็นคลื่นที่มันฝังในระบบดังนั้นต่อให้คุณ affirmation ต่อให้คุณพยายามแค่ไหนแต่ถ้าคลื่นนี้มันยังอยู่มันไงมันต้านทั้งที่บางทีเหตุผลคุณเอาเหตุผลไปชนะสิ่งนี้ไม่ได้เพราะสิ่งนี้มันฝังรากเป็นความเชื่อคุณเอาเหตุผล ชนะ ความเชื่อไม่ได้ฮะ เพราะมันฝังเข้าไปแล้ว ดังนั้น ผมบอกว่าเทคนิคคือให้คุณทบทวนสิ่งที่คุณเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กอะไรบ้าง เขียนออกมาครับ จะ3ประโยค5ประโยคแล้วถามว่าคำนี้เป็นจริงเสมอไปไหมหรือเป็นเพียงแค่โปรแกรมเก่า แล้วให้เขียนเวอร์ชันใหม่ที่มันดีขึ้นเช่นคุณบอกเงินหายากเขียนเวอร์ชันใหม่สิครับว่าเงินหาง่ายทุกวัน การรู้ว่าความเชื่อที่คุณถือไว้เนี่ยมันไม่ใช่ของคุณนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนคือให้คุณรู้ว่าจริงไม่ใช่ของผมเป็นของใครของบรรพบุรุษครับ ที่มันตกทอดมาครับ ผมบอกแล้วว่าความรวยความจนเนี่ยมันไม่ใช่กรรมพันธุ์ทางสายเป็นกรรมพันธุ์จริงนะแต่มันไม่ใช่กรรมพันธุ์ทางสายเลือดแต่มันเป็นกรรมพันธุ์ทางคำสอนครับ ทำไมคนรู้สึกว่าคนรวยรวยขึ้นคนจนจนลงเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าเขาสอนไม่เหมือนกับที่บ้านคุณสอน เขาสอนไม่เหมือนกับคนอีกกลุ่มหนึ่งสอน คือบรรพบุรุษที่ส่งผ่านมาทางคำพูดและน้ำเสียง พลังงานคนในครอบครัวไม่ได้ส่งผ่านให้คำพูดครับแต่มันจะมาในรูปแบบของน้ำเสียง ความรู้สึกหรือพฤติกรรมซ้ำๆคนเราเนี่ยทำด้วย example ครับ เด็กเรียนรู้ด้วยตัวอย่างครับ ถ้าสมมุติว่าเขาสิ่งที่เขาเห็นคือพ่อแม่กลับมาบ้านแล้วปั๊บเนี่ยโอ้ทะเลาะกันเรื่องเงินตลอด เงินเป็นรากฐานในความชั่วร้าย กลับมาบ้านแล้วพ่อบ่นหมดแรงวันนี้หาเงินกว่าจะได้เหนื่อยมากนะลูกประหยัดหน่อยเกิดความรู้สึกอะไรครับ เงินต้องหามาด้วยการแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงงานเห็นปะ ดังนั้นถ้าคุณยังมีความรู้สึกเหล่านี้ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมที่คุณเห็นเกิดจากความรู้สึกเกิดจากน้ำเสียงต่างๆนะครับ ขอตังค์แม่ไปซื้อหน่อยบอกคิดว่าบ้านกูผลิตแบงค์ได้หรือไงคิดว่าบ้านเรามีโรงผลิตโรงปริ้นธนบัตรหรือไง คุณก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเงินเป็นสิ่งที่หายากแม่พูดอย่างนี้คิดว่าเงินมันออกมาจากต้นไม้หรือไง ลองสิครับว่าในบ้านคุณเนี่ยพอเวลาพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยรู้สึกยังไง นะแล้วเขียนประโยคใหม่วันนี้ฉันขอเลือกพลังงานที่เบาและเปิดรับเงินครับลองพูดดู คุณรับพลังงานจากคนในบ้านมากกว่าที่คุณคิดนะ ถ้าคุณรู้ทันคลื่นเดิมคุณจะสร้างคลื่นใหม่ได้ครับ คำพูด ที่ฝังโปรแกรมว่าเงินเนี่ยคือภัย คำพูดของคนในที่บ้านน่ะมันคืออาจจะเป็นคำสาปทางพลังงานของคุณตลอดชีวิตก็ได้นะ คำนี้สำคัญนะคำว่าคำสาปพลังงาน ระวังนะเงินเยอะจะมีปัญหา รวยมากปัญหาเยอะหรือคุณเนี่ยเคยได้ยินคำนี้ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งรวยยิ่งหนาว ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคุณตำแหน่งใหญ่โตคุณประสบความสำเร็จในชีวิตจะไม่มีเพื่อนคบ ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งล้มดัง พวกคำพูดนี้ รวยเดี๋ยวเขาก็อิจฉาไม่อยากรวยหรอกเดี๋ยวคนมายืมตังค์อย่างเงี้ย พวกนี้คือมีเงินคือไม่ปลอดภัย คำพูดเก่าๆที่คุณเคยได้ยินเนี่ยเอามาครับเขียนมาแล้วฉีกทิ้ง ขอบคุณความเชื่อเก่าแต่วันนี้ฉันจะเลือกความเชื่อใหม่ เงินอยู่กับฉันได้อย่างปลอดภัยและสงบ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณยังมีคำว่าเงินคือภัยคุณจะเป็นเหมือนคุณชวนฮะว่าคุณจะหลีกภัยฮะดังนั้นพอเวลาคุณจะหลีกภัยคุณก็จะพยายามหนีเงิน นะครับดังนั้นอย่าหลีกภัย จงปรับมาใช่ไหมว่าเงินไม่ใช่ภัยเงินคือเพื่อน จิตใต้สำนึกของ ครอบครัวคือคลื่น ที่เรารับโดยไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวคุณรับมันไม่รู้ตัวหรอกครับ จิตรวมของครอบครัวเนี่ยมันมีพลังที่จะกำหนดคลื่นหลักของคุณโดยเฉพาะตอนเด็กซึ่งตอนเด็กคุณยังไม่มีวิจารณญาณในการคิดว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อดังนั้นพอมันมาปุ๊บคุณได้ละกระแสความขาดกระแสความลำบากแล้วคุณคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งปกติพังครับท่านผู้ชม หลับตาถามเองว่าบ้านฉันเนี่ยส่งคลื่นเรื่องไหนเกี่ยวกับเรื่องเงินบ้าง ขอเลือกคลื่นใหม่ที่เป็นคลื่นของฉันจริงๆไม่ใช่จิตรวมของครอบครัวคือเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเคยเจอประสบการณ์อะไรแล้วถ้ามันตกผลึกกลายเป็นจิตรวมของครอบครัวเมื่อนั้นมีปัญหาครับ จิตใต้สำนึกที่ฝังจากครอบครัวสามารถเปลี่ยนได้ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีสิทธิ์เลือกสนามใหม่ของตัวเอง คำนี้คือคีย์ครับ คำว่าสิทธิ์เลือกครับ พฤติกรรมการใช้เงินของเราจริงแล้วมันคือสำเนาพลังงานของครอบครัวแหมคำนี้เพราะมากสำเนาพลังงานก๊อปปี้มาเลยฮะ เหมือนถ่ายเอกสารมาเลย ดูวิธีการใช้เงินของคุณครับว่าเหมือนใครในบ้านไหมลองดูซิหลายคนนะพ่อแม่งกลูกงกครับ หลายคน พ่อแม่ทำงานหาเงินมาด้วยความยากลำบากลูกจะมีความรู้สึกแบบเดียวกัน นั่นคือ ถ้าพ่อแม่ใช้เงินแบบอะไรลูกจะใช้เงินแบบนั้นครับมันเป็นพฤติกรรมที่มันก๊อปปี้ บางคนพ่อแม่ใช้เงินเพื่อการอวดลูกก็จะมีการใช้เงินเพื่อการอวด พฤติกรรมการใช้เงินของฉันเนี่ยเหมือนของใครในบ้านลองคิดดูสิ เหมือนป้าไหมเหมือนน้าไหมเหมือนย่าไหมเหมือนพ่อเหมือนแม่ไหมลองคิดดู เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมคลื่นจะเปลี่ยนสำเนาเก่าจะถูกลบคุณจะกลายเป็นต้นฉบับ ของพลังงานใหม่นี่คือคีย์คำว่าคนรวยคนแรกของครอบครัวครับ จริงๆใช่ว่าคนรวยคนแรกของตระกูลก็ได้นะ เขียนประโยคเกี่ยวกับเงินที่คุณเคยได้ยินบ่อยสุดในวัยเด็กลองดูสิครับมีอะไรบ้าง อะไรที่เป็นรหัสพลังงานเรื่องเงินในวัยเด็กที่คุณได้ยินบ่อยๆบ้าง เงินไม่ได้หามาได้ง่ายๆนะต้องประหยัดไว้ก่อนนะรวยแล้วจะลำบาก รวยแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหา คนรวยคนไม่ดีนะ เขียน3ประโยคที่เกี่ยวกับเรื่องเงินที่คุณได้ยินบ่อยๆครับเช่น แล้วถามตัวเองว่าวันนี้ยังเชื่อคำนี้อยู่ไหม จะใช่คุณบอกว่าต้องเหนื่อยจะได้เงิน ลองเปลี่ยนใหม่ครับเป็นเงินมันหามาง่ายครับ รหัสคลื่นที่ไม่ได้สะท้อนออกมาคือพลังที่คอยบล็อกคุณอยู่เงียบๆมันเป็นเหมือนเขาเรียกเป็นคลื่นก็จริงครับแต่ผมเรียกว่าคลื่นใต้น้ำมันเอามาเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะครับปัญหาดังนั้นเทคนิคการแยกพลังของเรากับออกจากพลังของเขาเป็นยังไงครับ คุณสามารถรักครอบครัวได้โดยไม่จำเป็นต้องแบกพลังคลื่นเก่า ไม่ใช่คลื่นเต่าพลังคลื่นเต่านะพลังคลื่นเก่า ที่เราแบกความเชื่อความกลัวและพฤติกรรมต่างๆที่บางทีไม่ได้มาจากเราแต่มาจากคนที่อยู่ในครอบครัว เพราะคนส่วนใหญ่ไม่กล้าหักล้างความเชื่อของคนที่คุณรักไม่กล้าหักล้างคลื่นของคนที่คุณรักผมบอกต้องหัก ถ้าคุณไม่หักคุณอยู่ตรงนั้นตลอดกาล พลังที่ฉันแบกไว้จากคนในบ้านคืออะไร ความกลัวเงินหมดความรู้สึกไม่คู่ควรต่างๆพลังงานนี้เป็นยังไง ความรัก ไม่เท่ากับการต้องแบกความเชื่อเดิมคุณจะรักเขาอยู่ได้แต่คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อตามเขานะ คำนี้สำคัญนะหลายคนบอกว่ารักก็คือต้องเชื่อตามไม่จำเป็นรักคือรักดูแลคือดูแลแต่คุณไม่จำเป็นต้องเอาความรู้ความเชื่อตามของเขาอย่างนั้นไม่จำเป็น วิธีการขอบคุณ พลังเก่าและตั้งสนามพลังงานใหม่โดยไม่ต้านขอบคุณพลังงานเก่าครับไม่จำเป็นต้องลบนะขอบคุณและวาง คนส่วนใหญ่พลาดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลบนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลบเนี่ย ก็คือคุณเริ่มต้านแล้ว ต้านนี่คือการให้พลังมันครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขอบคุณ บวกวางอันนี้ work ครับ หลับตาและพูดกับพลังงานเดิมว่าขอบคุณที่เคยดูแลฉันวันนี้ฉันขอเลือกพลังงานใหม่ที่ดึงดูดขึ้นกว่าเดิม ไม่ต้องต้านคลื่นเก่าครับแค่ปล่อยให้รู้อย่างมีคุณค่าแค่นั้นพอครับ เขียนจดหมายคืนคลื่นเดิม คุณสามารถคืนคลื่นเดิมได้นะ return เหมือนคุณยืมของใครคุณก็คืนเขาอ่ะ คลื่นบางอย่างมันฝังมา มันฝังพร้อมกับความรักความผูกพันความเกรงใจในครอบครัว เราสามารถเขียนจดหมายเพื่อคืนคลื่นเดิม อย่างให้เกียรติและสงบ คุณไม่จำเป็นต้อง บอกกับพ่อแม่ญาติจริงๆแต่จริงๆคุณรู้ว่าคุณขอคืนคลื่นนี้ไปโดยไม่แทรกแซงครับ เขียนจดหมายคำว่าขอบคุณพ่อแม่หรือใครก็ตามในบ้านสำหรับทุกอย่าง ฉันรู้ว่าความเชื่อเรื่องเงินของคุณเคยช่วยให้บ้านเราอยู่รอดแต่วันนี้ฉันขอเลือกความเชื่อใหม่ที่เบามั่นใจและเปิดรับมากกว่าและฉันขอคืนพลังงานเดิมนี้ด้วยความรักอ่านจบแล้วเขียนจบแล้วเผาฉีกหรือทำลายได้ตามสบายใจ การคืนคลื่นด้วยความรักคือการปลดล็อกโดยไม่สั่นสะเทือนครับ การล้างคลื่นที่ติดลบผ่านการเข้าใจโดยไม่ยึดติดครับ คุณไม่จำเป็นต้องโกรธต้องดราม่าฮะ เพื่อปล่อยคลื่นเก่าแค่เข้าใจว่าความเชื่อแบบนั้นทำให้เขาเพราะเขาอาจจะเจออะไรมาก็ได้นะ มันทำให้เขารู้สึกแบบนั้น แต่ถ้าคุณปลดปล่อยโดยไม่สร้างความขัดแย้งเพราะแม่จะกลัวเงินหายเพราะเคยลำบากมาก่อนแต่ใจที่ไม่ต้านเนี่ยคือคลื่นที่ไม่สั่นเข้าใจแต่ไม่เก็บเอาไว้ คือการปล่อยไปอย่างสมบูรณ์ครับ นึกถึงคลื่นที่คุณได้รับมาเช่นคลื่นความกลัวเงินคลื่นการไม่กล้าใช้และพูดว่าความเข้าใจนี้อาจจะเกิดขึ้นจากความรักแต่วันนี้ฉันไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดเดิมความเข้าใจเดิมอีกต่อไปแล้วคุณก็สร้างความเชื่อใหม่ความเข้าใจใหม่ การล้างคลื่นไม่ต้องใช้แรงครับแต่ต้องใช้ความเข้าใจอย่างเบา และพลังงานใหม่อย่างสงบครับ การปลดล็อกคำสาปในใจที่ว่า บ้านเรามีได้แค่นี้ อย่าหวังสูงเลยลูก คำพูดที่ว่าแหมบ้านเราคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกเรามีแค่พอกินพอใช้ก็พอแล้วมีใครแบบนี้บ้าง พิมพ์มาหน่อย อันนี้เป็นคำสาปแบบนุ่มนะ ที่มันจะล็อกให้สนามพลังงานเงินมันไม่เข้ามาหาคุณ คุณอาจจะไม่ได้ เชื่อคำนี้แบบเต็มแต่พอได้ยินซ้ำๆมันจะกลายเป็นบรรยากาศโดยรวมของบ้าน คุณฝังว่าการมีเยอะคือการเกินตัวดังนั้นการมีน้อยมันจะส่งผลเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเยอะต่อให้วันนี้คุณมีเงินเยอะอะไรขึ้นมานะคุณจะถือว่ามีเยอะเนี่ยเท่ากับเกินตัว ดังนั้น เดี๋ยวมันจะหายไปเองให้มันได้พอดีตัวเพราะมันคืออะไรเกินตัวแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ละ ไม่คู่ควรครับ เขียนประโยคที่เคยได้ยินบ่อยๆคือบ้านเรามีแค่เนี้ย พอเนี้ยอย่าเกินหน้าเกินตาเลยลูก แล้วกลับมาตั้งต้นพลังงานใหม่ว่าฉันรักในสิ่งที่บ้านให้แต่ฉันพร้อมเปิดประตูสู่สนามพลังงานใหญ่กว่า ถามว่ามันดีไหมมันดีในแง่ของการที่ มันไม่ตะกาย เพิ่ม แต่ถ้าคุณไม่แถมตรงคำว่าเปิดรับพลังงานใหม่ด้วยมันจะอยู่แค่นั้นตลอดกาล คำสาปทางพลังงานไม่ใช่คำหยาบแต่คือคำจำกัดที่ข้อจำกัดที่มันฝังเข้าไปครับ เปลี่ยนโปรแกรมที่บอกว่าต้องลำบากเราต้องลำบากเหมือนเขาหรือต้องลำบากก่อนเหมือนเขาก็จะได้หลายคนรู้สึกว่าถ้าคนในบ้านลำบากฉันก็ต้องลำบากสิแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะผมติวลูกศิษย์หลายคนเขารู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขารู้สึกถ้าเขาสบายแปลว่าเขาขี้เกียจ จริงๆไม่ใช่ จิตจะต้านความสบายถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกแบบนี้ ความเชื่อเดิมพฤติกรรมเดิมซ้ำๆครับแม้คุณจะได้เงินแต่จิตจะบังคับ ให้คุณใช้จนหมดแล้วกลับเข้ามาสู่โหมดความลำบากเหมือนเดิมครับ ฉันไม่จำเป็นต้องลำบากเหมือนใครเพื่อพิสูจน์ว่าฉันมีคุณค่าฉันเลือกสนามที่เบาและมั่งคั่งโดยไม่ละทิ้งความกตัญญูก็ได้กตัญญูก็ยังกตัญญูนะ แต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อเหมือน ความสบายไม่ได้แปลว่าเนรคุณนะ คุณยังรักคนในบ้านเหมือนเดิมแต่คุณแค่เลือกสนามพลังงานใหม่ วิธีฝึกพูดกับยีนส์ในใจนะไม่ยีนไม่ใช่เสื้อยีนเกงยีนแต่ยีนส์ที่มันติดมาในโครโมโซมที่มันติดมาในกรรมพันธุ์ว่า ฉันขอบคุณแต่ฉันเลือกพลังงานใหม่แล้ว ยีนส์ตัวเนี้ย ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องตัดทิ้งแต่คุณต้องพูดกับมันด้วยเจตนาใหม่ เพื่อให้พลังงานที่ฝังมาในร่างเนี่ยปรับรูปแบบสนามพลังงานใหม่ร่างกายเรามียีนส์จากบรรพบุรุษครับ ซึ่งบรรจุข้อมูลทางพฤติกรรมพลังและความเชื่ออยู่ มันเหมือนเป็นยีนส์เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นโครโมโซมนะฮะเป็นโครโมโซมต่างๆพวกนี้นะฮะ เป็นพวกยีนพวกโครโมโซมต่างๆเนี่ยมันถูกฝังมาจากบรรพบุรุษครับ ดังนั้นคุณจัดการสื่อสารกับมัน หลับตามือวางบนอกหรือตรงท้องก็ได้ครับขอบคุณร่างกายที่ได้รับพลังงานจากบรรพบุรุษแต่วันนี้ฉันขอเลือกสนามพลังงานใหม่ที่มั่นคงเบาและยั่งยืน ยีนส์คือผู้ส่งต่อพลังครับถ้าคุณใส่คลื่นด้วยสติ มันจะเปลี่ยนครับ การตัดสายพลังโดยไม่ตัดสายสัมพันธ์นี่สำคัญ คุณไม่ต้องตัดขาดคนในบ้านครับคุณแค่เปลี่ยนคลื่นครับแค่ไม่ยอมให้คลื่นเดิมคุกคามชีวิตคุณครับและ ไม่เชื่อในคลื่นเดิมอีกต่อไปครับ เขียนประโยคนี้อ่านซ้ำๆฉันขอแยกพลังงานนี้ไม่ใช่ของฉัน โดยไม่ลดคุณค่า คุณไม่ต้องเสียใครเพื่อให้ได้พลังงานใหม่คุณแค่แยกคลื่นออกจากความรักครับ วิธีสร้างคลื่นใหม่ให้คนในบ้านเป็นยังไงครับ ปล่อยคลื่นพลังของคุณออกมา จนพลังทั้งบ้านเริ่มเปลี่ยน ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนคลื่นคนในบ้านนะมันต้องเริ่มจากตัวคุณก่อน ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ให้ ความเชื่อผิดคุณต้องไปเปลี่ยนพ่อก่อนไม่ใช่คุณต้องเปลี่ยนจากตัวคุณก่อนจนหลายคน พอเริ่มเปลี่ยนปุ๊บหลายคนคิดว่าต้องออกจากบ้านต้องสร้างหรอไม่ใช่คุณสามารถใช้พลังงานคุณเนี่ย คลุมบรรยากาศหรือคลุมคลื่นในบ้านได้แต่มันต้องเริ่มเปลี่ยนจากคุณให้ของคุณนะเสถียรครับ พอของคุณพลังงานเสถียรปุ๊บมันจะเริ่มแผ่ คนรอบข้างจะรู้สึกได้เหมือนคุณเคยไปเจอคนที่อารมณ์เย็นแล้วคุณรู้สึกเย็นตามไหม นั่นแหละ นั่นแปลว่าความเย็นของเขามันถึงความเย็นของคุณได้ความนิ่งความเบาของเขาบางทีเราไปเจอพระบางรูปที่ปฏิบัติดีๆปฏิบัติชอบแล้วคุณรู้สึกว่าทำไมอยู่ใกล้หลวงพ่อรู้สึก ร่มเย็นเหลือเกินเนี่ยที่เราใช้คำว่าร่มเย็น คือมันรู้สึกอบอุ่นรู้สึกไม่ร้อนรนรู้สึกสบายความรู้สึกนั้นนะครับ มันแผ่ออกไปได้พลังงานใหม่ไม่ต้องเริ่มจากที่ใหม่ครับแต่เริ่มจากที่ที่คุณยืนอยู่ในปัจจุบันครับ วางมือที่หัวใจและพูดว่าฉันขอคืน พลังครับ คุณสามารถเรียกคืนพลังที่ปล่อยให้คลื่นเก่าในครอบครัวเนี่ยมันครอบคลุมไว้ เพื่อยืนยันอธิปไตย ในพลังงานใหม่ของคุณมีอธิปไตยนะคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก มีหลายคนบอกว่าต้องออกมาจากบ้านก่อนไหมถึงจะสามารถสร้างความเชื่อใหม่ได้ไม่จำเป็นครับ คุณสามารถยืนหยัดในอธิปไตยในความเชื่อของคุณได้ครับ หลายคนเนี่ยมีความเชื่อบางอย่างที่ได้มาโดยไม่รู้ตัวไม่ยอมแสดงความมั่นใจบอกว่า ทำดีแต่เด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินนะฮะหรือไม่กล้ารับเงินเพราะมีคลื่นเก่าฝังพวกนี้คุณสามารถเรียกคืนสิทธิ์ในการตั้งเจตนารมณ์ใหม่ได้ นะครับบอกว่าฉันขอคืนพลังงานนี้แล้วฉันจะเลือกพลังงานใหม่ พลังของคุณคือพลังที่คุณมีสิทธิเต็มที่ขอคืนมันอย่างสงบครับ ปลดล็อกสิ่งที่ซ่อนนะฮะ บางทีมันซ่อนมาในเสียงหัวเราะนะ น้ำเสียงแบบเหนื่อยยอมแพ้หรือบางทีเป็นตลกร้าย เนี่ยสิ้นเดือนต้องกินมาม่าอีกแล้วเนี่ยพวกนี้ตลกร้ายครับ ตลกร้าย โถเงินอีกแล้วเหรอ เหนื่อยอะจะหาได้เนี่ยคำพูดแบบนี้เป็นแบบเป็นตลกร้ายเรื่องเงินมันอาจจะฟังดูตลกนะแต่ตลกตลกไปชีวิตคุณจะไม่ตลกด้วยนะครับ สังเกตการพูดติดปากครับแค่รอดก็บุญแล้วนะแค่มีกินมีใช้ก็บุญแล้วนะพวกเนี้ยเป็นคำพูดที่มันติดปากแต่มันเหมือนตลกร้ายแต่มันคือตลกจริงๆมันคือทำให้ชีวิตคุณไม่ไปไหนครับ คำที่เหมือนล้อเล่นอาจจะเป็นคลื่นที่ขวางลึกที่สุดก็ได้ครับ สร้างพฤติกรรมใหม่ที่คลื่นไม่ตรงกับของเดิมครับนี่คือวิธีการล้างของเดิมนะ ถ้าคุณยังใช้คลื่นเดิมอยู่คลื่นใหม่จะไม่เสถียรครับ สร้างพฤติกรรมใหม่ที่สะท้อนใหม่จิตใจจะรู้ว่าเราเปลี่ยนแล้วครับ จ่ายแบบตึง ใช้คำพูดเหมือนพ่อแม่เก็บของ เก่าแบบขาดล้วนเป็นคลื่นที่ส่งซ้ำจากพลังงานในครอบครัวคุณต้องสร้างพลังงานใหม่ครับ เรื่องหนึ่งพฤติกรรมที่สะท้อนครับเช่นจ่ายเงินแบบมั่นใจ กล้าพูดว่าใช้รับสิ่งดีๆใช้คำใหม่ที่เปิดนิ่งเบานะครับนี่คือสนามพลังงานของจริง สนามพลังงานใหม่ไม่ต้องยืนยันผ่านการกระทำครับไม่ใช่เป็นคำพูดแต่คือการเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อยครับ การเลือกจะเป็นรหัสพลังงานใหม่ของครอบครัวคุณสามารถเป็นเทียนเล่มแรกในครอบครัวที่จุดเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดได้ คุณมี สิทธิ์ในการเป็นต้นสายพลังงานใหม่ไม่ต้องรอให้ใครเปลี่ยนแต่คุณเลือกที่จะเปลี่ยนแค่ใช้พลังงานนิ่งก็เพียงพอคนในบ้านจะเริ่มซึมซับพลังงานคุณโดยไม่รู้ตัวคุณจะกลายเป็นรหัสพลังงานใหม่ในบ้าน ฉันคือรหัสพลังงานใหม่ของคนในครอบครัวฉันเลือกเปิดคลื่นที่เบามั่นคงครับ คุณไม่จำเป็นต้องตัดใครแค่เลือกใหม่อย่างมั่นใจยืนหยัดให้นานพอจักรวาลจะ จดจำคุณเป็นจุดเปลี่ยนของครอบครัวครับ คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครในบ้านนะเพราะคุณสามารถเป็นคลื่นพลังงานใหม่ได้ ความรักไม่ต้องการแลกครับคุณสามารถรักครอบครัวและเลือกคลื่นที่ไม่เหมือนใครในครอบครัวเลยก็ได้ ความรักกับการเลือกคลื่นนั้นเป็นสิ่งที่แตกต่างกันคุณสามารถรักเขาเหมือนเดิมแต่คุณไม่จำเป็นต้องใช้คลื่นเดียวกับเขาคุณสามารถสร้างคลื่นใหม่ได้ ถ้าเราไม่เหมือนเขามันไม่ได้แปลว่าเขากับเราตัดขาดกันนะ เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครในบ้านเพราะคลื่นใหม่ของเราคือหัวใจคือของขวัญ เอาสิ่งนั้นกลับมาได้ครับ พลังงานใหม่ไม่ใช่การแยกตัวออกแต่มันคือ การยืนหยัดเส้นทางใหม่ในสิทธิของเราในเส้นทางใหม่ที่กำลังจะสร้าง เห็นไหมครับดังนั้นตอนนี้ถ้าใครที่มีคำพูดใครที่มีคำสอนใครมีความเชื่อต่างๆเนี่ยดูบทนี้ซ้ำๆที่ผมบอกนะว่า ใจดูดทรัพย์เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมต้องขอร้องคุณเลยนะว่าคุณต้องดูซ้ำๆดูครั้งเดียวไม่พอดู5ครั้งไม่พอดู10ครั้งคุณต้องดู100ครั้งดู1,000ครั้งดูไปเรื่อยดูวนไปเรื่อยเพราะอะไรเพราะการดูแต่ละครั้งมันจะทำให้คุณเกิดปัญญาไม่เหมือนกัน ทำให้คุณแคลกไม่เหมือนกันบางทีวิดีโอเดิมนะผมก็ไม่ได้พูดอะไรใหม่คือวิดีโอเดิม รู้คุณดูวิดีโอ1เงี้ยใช่ไหม EP 1แล้ว คุณดูถึง EP สุดท้ายแล้วคุณวนมาดู EP 1ใหม่ความเข้าใจ EP 1คุณจะไม่เหมือนเดิม เป็นคลิปเดิมโค้ชแบงค์พูดเหมือนเดิมแต่ความเข้าใจไม่เหมือนเดิม ผมแนะนำนักเรียนหลายคนแล้วที่ work และที่สามารถทำใจดูดทรัพย์ได้คือเขาต่อลำโพงเลย มีทีวีในบ้านซื้อลำโพงตัวเล็กไม่กี่ตังค์มาต่อ นะฮะหรือออกไปข้างนอกซื้อหูฟังเสียบไว้ตลอดเวลาและเขาฟังตลอดเวลาแล้วอยู่ก็บอกว่าแปลกมากเลยโค้ชแบงค์ผมรับอีเมลทุกวันนะฮะแปลกมากเลยโค้ชแบงค์อยู่ๆเงินก็เข้าอยู่ๆตังก็เข้าอยู่ๆก็ไม่รู้ว่าดีลต่างๆดีๆเข้ามาลูกค้าที่ปิดไม่ได้ก็ปิดได้อยู่ๆเข้ามาจากการฟังซ้ำๆอย่างเดียว ดังนั้นผมบอกเลยว่า ใจดูดทรัพย์มันมีพลังมากถ้าคุณฟังซ้ำๆไปเรื่อยๆ ต่อไปคุณจะเป็นใจดูดทรัพย์แบบอัตโนมัติแล้วคุณจะรวยไม่รู้เรื่องเลยครับ ถ้าใครยังไม่ดู EP ก่อนหน้ารีบไปดูนะถ้าใครดูแล้วก็ดูซ้ำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ